เทคนิคการเล่นวิงแบ็ค ในยุคหลังปี 2000 ผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็คถูกพัฒนาให้มีบทบาทกับเกมรุกมากยิ่งขึ้น เสมือนเอาปีกมารวมกับแบ็คกลายเป็นคำว่าวิงแบ็คที่มีรากศัพท์มาจากคำว่าปีก นั่นคือคำว่าวิงและคำว่าฟูลแบ็ค ดังนั้นวิงแบ็คจึงมีความหมายว่ากึ่งปีกกึ่งแบ็ค ผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็คจึงจำเป็นต้องเป็นกองหลังที่มีทักษะเกมรุกโดดเด่น มีพละกำลังมหาศาล สามารถวิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกม และผู้เล่นชื่อดังในตำแหน่งนี้ยกตัวอย่างเช่น มาเซโล แดเนียล อัลเวส จอร์ดี้ อัลบา หรือนักเตะไทยอย่างสันติภาพจันง่อมจาก BG ปทุมยูไนเต็ด และสุวิทย์ไกลพรหมราชจากขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นต้น วันนี้ Changsuek AI จะมานำเสนอเทคนิคต่างๆที่สำคัญสำหรับผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็คให้ผู้ชมทุกท่านได้ติดตามและนำไปปรับใช้กันครับ พลังไดนาโม คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้เล่นตำแหน่งนี้ คือพละกำลังมหาศาลที่สามารถวิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกม ตามทฤษฎี game demand บ่งบอกว่าผู้เล่นตำแหน่งแบ็คคือตำแหน่งที่มีค่าเฉลี่ยในการวิ่งมากที่สุดในการเล่นฟุตบอล เฉลี่ยอยู่ที่ 11-13 กิโลเมตรต่อเกมเลยทีเดียว ดังนั้นการฝึกฝนความทนทาน การระเบิดพลังจึงสำคัญมากในตำแหน่งวิงแบ็ค เอาชนะในสถานการณ์1ต่อ1ด้วยความที่เป็นตำแหน่งที่ต้องเติมเกมรุกตลอดเวลา ทำให้วิงแบ็กจำเป็นต้องดวลเพื่อเลี้ยงผ่านผู้เล่นเกมรับ หรือแม้แต่ความที่เป็นกองหลังทำให้วิงแบ็กต้องดวลกับผู้เล่นเกมรุกเช่นเดียวกัน ความสามารถในการเอาชนะในสถานการณ์1ต่อ1จึงสำคัญมากสำหรับผู้เล่นตำแหน่งที่ต้องรุกและรับตลอดเวลาอย่างวิงแบ็ก ครอสบอลแม่นยำ การครอสบอลให้แม่น คือคุณสมบัติที่ผู้เล่นริมเส้นพึงจะมี และในฟุตบอลสมัยใหม่ ผู้ที่เล่นปีกมักจะตัดเข้าในเพื่อรอทำประตูมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คเป็นตำแหน่งที่ได้เติมเกมรุกเพื่อมาครอสบอลมากที่สุด แต่จะมีประโยชน์อะไรหากสามารถเติมเกมรุกได้ทั้งเกม แต่จังหวะสุดท้ายคือการครอสบอลนั้นขาดความแม่นยำและไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ดังนั้นการฝึกทักษะครอสบอลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้เล่นตำแหน่งนี้
แล้วเปิดมาเปลี่ยนทางแล้วของอานนท์
เลือกเปิดทะลุช่องมาเอาละครับบอลขึ้นมาทางขวาทิซอง บรรจงเปิดเรียกมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
บอลมาทางขวาครับสุมัญญากิริสาย สุมัญญาไหลมาทางขวาสันติภาพเอาครับแล้วเปิดเข้ากลางไปโคกลูกนี้เดียวก็ 2-0 ไปเลยครับโอ้โหครับ ลงมาใช้เวลา
ถึงทางศศลักษณ์แล้วปาดเข้าในมานี้จับแล้วยิงจอดีๆลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 จากการเหมา
ให้เพื่อนแทนตำแหน่งทุกครั้ง จุดอ่อนใหญ่ของผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็คคือเมื่อเติมเกมรุกสูง มักจะเป็นการเปิดพื้นที่ด้านหลังให้คู่แข่งโจมตีเมื่อเสียบอล และผู้เล่นวิงแบ็คก็มักจะลงมาเล่นเกมรับไม่ทันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นจึงต้องรู้จักการหมุนตำแหน่ง โดยให้เพื่อนเช่นตำแหน่งกองกลางตัวรับ มาคอยแทนตำแหน่งทุกครั้งในเวลาที่วิงแบ็คเติมเกมรุกสูง